รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ส่วนในตัวพริกแห้งตัวนี้เนี่ยเชฟบอกกินได้ โอเคพี่เป้ครับกินซะหน่อยฮะผมก็จะกินนะอืม
ได้ครับ
ไอพริกตัวนี้เนี่ยมันเชียง ไม่เผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ด ใช้ได้ไหม
ใช้ไม่ได้ครับเพราะว่านึ่งออกมามันจะเป็นน้ำซุป
ไอ้ซุ้งสูนี่ก็คือกระรอกใช่ไหม รู้จักกระรอกไหม เอากิน
กิน
ชื่อ
食
พอภาษาไทยเรียกว่า
ซาลาเปาลาวาครับ
หลิวซาเปา
流沙包
อร่อย
好吃
好食。
นี่คือรายการจีนจำเป็น รายการที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อป ณัฐพงศ์ นำศิริกุล รายการที่ทำให้คุณเข้าใจคนจีนมากขึ้น และคนจีนรู้จักเมืองไทยมากขึ้น ในมุมมองใหม่ๆที่กว้างขึ้น รับรองว่าสนุกกว่าเดิม ลึกกว่าเดิมและ
พบกับการเรียนภาษารูปแบบใหม่ได้ใน
จีนจำเป็น各位亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎各位收看จีนจำเป็น我是电视台节目主播周老师。สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนักเรียนที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการจีนจำเป็นรายการสอนภาษาจีนที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการนะครับและตอนนี้อยู่กับผมครูพี่ป๊อป ณัฐพงศ์ นำศิริกุลนะฮะแน่นอนนะฮะรายการสอนภาษาจีนเนี่ยวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันเรียนจากอาหารง่ายที่สุดนะครับเพราะว่าคนจีนเนี่ยเขามีคำพูดที่ว่าหมินหยี่สือเหวยเทียนซึ่งหมายความว่าอาหารคือพระเจ้านี่เองผมจะพาไปดูนะครับว่าอาหารจีนในแต่ละท้องที่เนี่ยต่างกันอย่างไรวันนี้นะครับผมมีร้านอาหารร้านหนึ่งอาหารของที่นี่เนี่ยนะครับมีประวัติศาสตร์อยู่ในเมืองเซี่ยงไฮ้เนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยปีตอนนี้มาอยู่ที่เมืองไทยแล้ว เฮ้ย อาจารย์กบเชิญ สวัสดีครับอาจารย์กบครับผมจะเรียกว่า师傅นะฮะหรือว่าเป็นอาจารย์ของผมนี่เองนะฮะที่จะมาสอนผมทำอะไรครับ ห่อเกี๊ยว
เสี่ยวหลงเปาครับห่อเสี่ยวหลงเปาครับ
อ๋อ เสี่ยวหลงเปานะฮะ
ครับผม
โอเคครับทำไงดีครับเสี่ยวหลงเปาเนี่ยเริ่มเลยอันนี้คือหยิบแป้งออกมาก่อน
ต้อง ครับ
นี่คือแป้งอะไรฮะ
แป้งเสี่ยวหลงเปาคือแป้งห่านครับ
มันทำมาจากเนื้อห่านเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับมันเป็นยี่ห้อครับต้องรีดแป้งก่อนครับต้องลากยาวๆอย่างนี้ครับ เน้นๆหน่อยต้องสะบัดข้อมืออย่างนี้ครับ
ผมรู้เทคนิคแล้วผมรู้เทคนิคแล้วไม่ยากไม่ยาก
ดันเข้าอย่างเดียวนะครับตอนออกไม่ต้องกด
อืม จับงี้ แล้วก็กิ้งไปเลย
ดันเข้าไปครับ แล้วก็หักข้อมือมาอย่างนี้ แต่ถ้าเขาทำชำนาญเขาก็จะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ครับ
นี่ฮะ ที่อาจารย์กบทำนะ นี่แล้วดูที่ผมทำนี่ นี่ นี่ดูที่ผมทำนี่
จะอยู่ลักษณะนี้ใส่ไส้เข้าไป
ครับ อันนี้คือเนื้อหมู
เนื้อหมูครับ ไส้เสี่ยวหลงเปาหมูครับ มือเราจะอยู่ลักษณะนี้
พี่
ไม่ครับ เอานี่ขวดครับ เอาไม้พายขวด
อ๋อ ขอขอไปที่ใช้นิ้วมือไปแล้ว
แต่งให้มันสวยครับ แล้วก็เริ่มห่อครับ หยิบ ครับ หยิบอย่างนี้ เสี่ยวหลงเปาหมูจะเป็นลักษณะนี้ครับ
เป็นขนมจีบหมูแล้วกันใช้ได้ไหม
ใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่านึ่งออกมามันจะเป็นน้ำซุปอยู่ข้างในครับ มันก็ไหลทิ้งหมดพอ
แล้วเวลาเรานึ่งเนี่ยน้ำมันจะไหลออกมาเอง
ครับ
นี่คือสูตรของที่ไหน
เซี่ยงไฮ้ครับ ของหวังเจียซาครับ
อืม หมูเนี่ยนะ เขาจะเรียกว่าพี่พูดตามผมนะ จู
จู
เนื้อหมูนะจูโร่
จูโร่
แล้วก็มีอะไรอีกมันหมู
ครับมันหมู
มันหมูนี่เรียกว่าเฟย肉แล้วพอนึ่งปุ๊บเนี่ยนะ我们拿去蒸蒸นี่คือนึ่งน้ำซุปไหลออกมาน้ำซุปตัวนี้เราเรียกว่าทาง
จึง ทาง
ต่อไปนะฮะพอโจกมาปุ๊บเราก็จะได้เสี่ยวหลงเปา
เสี่ยวหลงเปา
yes
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับพี่กบครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในครัวแล้วนะฮะ这里就是厨房นะ厨房ก็คือห้องครัวนะครับตอนนี้ผมอยู่กับ厨师นะฮะใน厨房ในห้องครัวก็ต้องมี厨师นะหรือว่าพ่อครัวอันนี้เป็น head chef นะฮะหรือว่าจู่ถูฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหม
เอ่อ
คือฟังไม่รู้เรื่องจริงๆนะฮะเอ้ย你是哪里人呀
เอ่อฮ่องกง
香港人นะครับมาจากมาจากฮ่องกงเลยนะเอาล่ะเมนูที่จะทำวันนี้เมนูที่หนึ่งฉงชิ่งซันเจียวจีนะเมนูที่เชฟจะทำตอนนี้นะครับที่ตั้งชื่อว่าไก่ฉงชิ่งเนี่ยฉงชิ่งนี่เป็นชื่อเมืองนะครับที่เมืองเมืองนั้นเนี่ยนะคนจะกินหมาล่าเนี่ยเป็นหลักเลยนะคือกินทุกมื้อตั้งแต่เช้ายันก่อนนอนเลยนะฮะ
香港香港ครับ 叫三椒。
ที่เรียกว่าซันเจียวเนี่ยเพราะว่ามีการใช้เจียวสามอย่างหนึ่งก็คือกันเจียวคนไทยเราเรียกพริกแห้ง อันนี้เถียนเจียวคนไทยเรียกพริกหยวกคนจีนเรียกพริกหวานเพราะว่าเขาเลยว่าเถียนเถียนแปลว่าหวานเถียนเจียวนะและนี้เรียกว่าควาเจียวควาเจียวพอใช้เจียวทั้งหมดสามอย่างเนี่ยนะฮะเอาไปผัดกับไก่ไก่เราเรียกว่าจีนะครับรวมกันก็เลยกลายเป็นฉงชิ่งซันเจียวจี开始。
เมนูต่อไปนะครับ我们下一道菜叫什么？
我们松鼠鱼。
松鼠鱼ไอ้松鼠นี่ก็คือกระรอกใช่ไหม รู้จักกระรอกไหม
呃，
ส่วนหยีนี่คือปลา เพราะนั้นเมนูนี้เนี่ยจะมีเนื้อ squirrel กระรอกกับปลาอยู่ด้วยกันใช่ไหมผมพูดเล่นนะ ไม่ใช่อย่างนั้น คือไอ้กระรอกเนี่ยมันเป็นแค่ชื่อนะฮะ เพราะว่าเวลาเขาทำเสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าตามันคล้ายๆแบบตัวกระรอกนะ แต่เรียกชื่อนี้อาจจะน่ากลัวนะเขาก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่
对，
เรียกว่าถังสู้หยีก็ได้ ถังเนี่ยจะเป็นรสชาติแบบหวาน ส่วนสู้นี่เป็นรสชาติเปรี้ยว แต่วันนี้ที่เราจะกินก็คือ但是我们今天要吃的是什么肉？
我们是出鱼鱼肉，
鱼肉。
对，
现在可以开始了吗？
鱼肉，可以开始我们看。
现在开始。ปกติผมไปที่เมืองจีนเนี่ยนะ เวลาผมไปอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง尤其是中国北方นะภาคเหนือนะ 鲈鱼很少
嗯，对
ไม่ค่อยจะมีปลากระพงเท่าไหร่ พอเมนูนี้เนี่ยมาที่เมืองไทยเนี่ย ก็จะเน้นใช้ปลากระพงเป็นหลัก เพราะว่าคนไทยเราเป็นคนที่เน้นทานเนื้อ รสชาติก็ดีด้วย เนื้อนุ่ม อันนี้เป็นขั้นตอนที่เราจะเอาไป我们就先炸的
对，先炸，先把它在上面就可以了。
อ๋อถังสู้เจียง
对，
นะครับ
嗯，
เอาปลาไปทอดก่อน แล้วเราก็จะทำไอ้น้ำราดซอสเนี่ยถังสู้จือถังสู้เจียงเนี่ยเราค่อยเอาไปราดทีหลังครับ เมนูต่อไปนะครับเจียวเหยียนโต้ฟุนะแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าเต้าหู้ทอดสไตล์เซี่ยงไฮ้เออนะเจียวเหยียนโต้ฟุ这个เจียว呢指的是
呃，花椒，这个花椒，
花椒มีการใช้花椒เกลือนะครับ เกลือเนี่ยเรียกว่าเหยียนเพราะนั้นเนี่ยเมนูนี้จึงเรียกว่าเจียวเหยียนโต้ฟุนะโต้ฟุก็คือเต้าหู้อย่างนี้นี่เองนะฮะตอนนี้จะมีเสี่ยวทงแล้วก็ล่าเจียวเสี่ยวทงนี่ก็คือต้นหอมหอมเล็กนะฮะแล้วก็มีพริกสด แล้วก็มีจ้าส่วน
花椒。
กระเทียมเจียวนะฮะเราจะใช้เต้าหู้อ่อนนะฮะภาษาจีนเขาจะเรียกว่าขวาโต้ฟุโอเคลุยเลยฮะเฉียน蛋四季豆ถั่วแขกทอดกรอบไข่แดงเค็มคำว่าเสียนเนี่ยคือเค็มตั้นเนี่ยคือไข่เสียนตั้นก็คือไข่เค็มนี่เองนะครับและถั่วชนิดนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าซื่อจี้โต้ซึ่งคนไทยเราจะเรียกว่าถั่วแขกคนจีนจะเรียกว่าถั่วสี่ฤดูเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ来开始。
สวัสดีครับพี่เป้ครับ
สวัสดีครับครูป๊อปคร
สวัสดีครับเชั
บ
ฟ
สวัสดีครับ
พี่เป้ วันนี้เนี่ยเราเป็นอาหารประเภทไหนสไตล์ไหน
เป็นสไตล์เซี่ยงไฮ้ครับปลาทอดซอสหวังเจียชา
ชื่อภาษาจีนเรียกว่าอะไรนะ中文名字叫什么？
糖糖醋鱼，
糖醋鱼。
对
นี่คือเสี่ยวหลงเปาทัฟเฟิลครับ
อันนี้ครับ
นี่คือซาลาเปาลาวาครับ
ลูกพลับใช่ไหม อ๋อสำหรับเราว่าควรจะทานอะไรก่อนอาหารเยอะมาก
<laughs> ใช่ครับ เสี่ยวหลงเปาก่อน
ทำไมต้องทานนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะเย็นโอเควิธีการเนี่ยนะอันนี้
对，
อันนี้เขาเรียกว่าเจียงซือนะคือขิงซอยเราเอาทู่นะใส่ลงไปในนี้นะฮะจะดูว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยเชฟบอกว่าให้ดูที่การห่อนะฮะนี่คือพอคีบขึ้นมาแล้วเนี่ยจะต้องไม่มีน้ำซุปหกเลยถูกต้องไหมฮะแล้วก็ยังไงนะ
ทำแล้ว
กัด
เดี๋ยวนะ
กัดข้างบนออกซดน้ำซุปเข้าไปอืม
对，
ชาวไม้
烧麦，对，烧麦，
ชาวไม้คือขนมจีบถ้าชาเจียวก็เป็นฮาเก๋า
对，虾饺，
ฮาเก๋าภาษากวางตุ้งเรียกว่าอะไร
啊，烧麦，
ชิวไหมเออเพราะว่าถ้าหากว่าเป็นภาษากลางเนี่ยนะครับ
ครับ
จะออกเสียงว่าชาวไม้
นี่คือเต้าหู้ทอดเซี่ยงไฮ้นะครับ คือเมนูถั่วแขกทอดกรอบไข่เค็มนะครับ
ถั่วแขกถั่วแขกซื่อจี้โต้นะครับแล้วก็ไข่เค็มองค์ประกอบหลักๆเลยนะฮะเสียนตั้นเพราะฉะนั้นเมนูคำว่าเสียนแปลว่าเค็มครับพี่
อืมเขียน
นะคำว่าตั้นแปลว่าไข่นะเสียนตั้นก็คือไข่เค็มแล้วมารวมกันก็คือเสียนตั้นซื่อจี้โต้อ้าวกิน
กิน
ชื่อ
食，
พ่อคือวันนี้ได้ถามภาษานะ
嗯，
นี่คือเมนูไก่ทอดสไตล์ฉงชิ่ง
นะที่สำคัญก็คือเรามีพริกทั้งหมดสามชนิดด้วยกันเหมือนยงสั้นเดียว
用上椒，
สั้นจงเดียวโอเค ลองดูเห็นพูดมานานแล้ว ส่วนในตัวพริกแห้งตัวนี้เนี่ยเคย吃吗
可以，
可以是吧
可以，
เนี่ยเชฟบอกกินได้ โอเคพี่เป้ครับกินซะหน่อยฮะผมก็จะกินนะอืม
อืมได้ครับ
ไอพริกตัวนี้เนี่ยมันเชียง ไม่เผ็ด
เอ่อนิดนึง
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ปลากระพงราดซอสหวังเจียชาครับ
ปลากระพงเนี่ยเราจะเรียกเป็นภาษาจีนนะครับว่าอะไรครับ
鲈鱼，
หลูหยีแล้วถ้าหากว่าคันโทนีสภาษากวางตุ้งเรียกว่าอะไร
鲈鱼，
โหลหยี ถัง醋หลูหยี
ซาลาเปาลาวาคัสตาร์ดตัวนี้จะมีไส้ไข่เค็ม
ครับ อ
อยู่ด้านใน
ื มทำเป็นลูกลูกพลับ
ครับ
ลูกพลับเนี่ยภาษาจีนเขาเรียกว่า ชื่อ
是是，
ภาษาจีนกลางเนี่ยเขาจะเรียกว่าหลิวซาเปา
หลิวซาเปา
นะครับหลิว หลิวนี่แปลว่าไหลอะไรที่แบบว่าสุยหลิวคือน้ำไหลอะไรที่มัน flow ไหลได้นี่เขาเรียกว่าหลิวซานี่ก็คือแบบเหมือนทรายอ่ะเม็ดทรายคือมันละเอียดภาษาไทยเรียกว่า
ซาลาเปาลาวาครับ
หลิวซาเปา
老沙包，
โอ้โห ผมจะสอนคำว่าอร่อย อืมอร่อยเชิญฮะ
อร่อย
好吃
好食。
ขอบคุณมากครับพี่เป้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ来握手
ขอบคุณนะครับคุณป๊อปนะครับขอบคุณนะครับ
谢谢。
感谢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 谢谢谢谢谢วันนี้ผมพามาลองเมนูอาหารจีนสไตล์ใหม่นะครับซึ่งต้องบอกว่ามีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าร้อยปีในเมืองเซี่ยงไฮ้นะฮะนั่นก็คือเสี่ยวหลงเปาเสี่ยวเนี่ยแปลว่าเล็ก หลงตัวนี้เนี่ยเขียนคล้ายๆกับตัวอักษรที่แปลว่ามังกรแต่ว่าหลงตัวนี้ไม่ได้แปลว่ามังกรแต่แปลว่าเข่งส่วนคำว่าเปาตัวนี้เนี่ยก็คือซาลาเปาเสี่ยวหลงเปาหรือถ้าหากว่าเป็นซาลาเปาธรรมดาเรียกว่าอะไรก็เรียกว่าเปาสั้นๆเปาจื่ออันนี้คือซาลาเปา แล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งเสียนตั้น炒四季豆คำว่าเสียนแปลว่าเค็มคำว่าตั้นแปลว่าไข่เสียนตั้นจึงหมายถึงไข่เค็มถั่วที่ใช้ในการผัดเนี่ยเขาจะใช้คำว่าซื่อจี้โต้คนไทยเรียกว่าถั่วแขกคนจีนเรียกว่าถั่วสี่ฤดูเพราะนั้นถ้าถั่วตัวเดียวก็คือโต้มารวมกันเสียนตั้นซื่อจี้โต้สำหรับเมนูซ่งสูหยูนะครับสามารถเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่าถัง醋鱼ตระกูลถัง醋เนี่ยถังก็คือจะตระกูลหวานหวาน醋นี่ก็คือเปรี้ยวเปรี้ยวด้วยรสชาติของ醋ที่คนไทยเราเรียกว่าโฉหรือว่าชิคโชซอสเปรี้ยวนี่แหละเพราะว่ามาจากสำเนียงภาษากลางว่าเจ้อ醋สามารถทำได้ทั้งเนื้อหมูจูโร่เนื้อไก่จีโร่เนื้อปลาหยูโร่ปลากระพงคือหลูหยูเพราะฉะนั้นเมนูนี้ก็จึงเรียกว่า ถัง醋หลูหยูหรือว่า松鼠鲈鱼เต้าหู้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าโต้ฝูแล้วเมนูที่เนี่ยเขาเรียกว่าเจียวเหยียนโต้ฝูนะครับคำว่าเจียวตัวนี้ก็คือควาเจียวก็เป็นเครื่องเทศของจีนชนิดหนึ่งนะครับส่วนเหยียนนี่ก็คือเกลือเต้าหู้ตัวนี้ต้องเป็นฝาโต้ฝูแล้วก็เอาไปทอดพอทำออกมาแล้วเราก็ได้เป็นเมนูเจียวเหยียนโต้ฝูและสำหรับวันนี้นะครับเราได้คำศัพท์เกี่ยวกับอาหารจีนไปเยอะแยะเลยที่สำคัญคือได้ไปหลายสำเนียงเลยนะเรียนรู้คำศัพท์จากภาษาจีนผมว่าสนุกนะแล้วติดตามชมตอนต่อไปนะครับ